เป็นพิเศษเลยค่ะ ใช่ หนูสั่งข้าวทั้งวันทั้งคืนเลย แต่ว่าก็เออน่าจะเพราะว่ามีซ้อมมากขึ้นด้วยค่ะ แบบเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้ออกกำลังกายมากขึ้น
ดูหนูดูขยับหน้ามานิดนึง
ได้ค่ะ อ่า
เป็นเป็นลุคบาร์บี้เหรอคะหรือว่าไงเอ่ยวันนี้
อ๋อ วันนี้คือหนูไปตัดผมมาแล้วหนูเลย request ว่าแบบอยากงุ้มปลายเบาสะบัดปลายเบาๆค่ะ ใช่ชอบหนูชอบผมสั้นมากกว่าผมยาวนะคะ เหมือนเหมือนจะแบบอยากตัดผมอยากไว้ผมทรงนี้แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะก็สวยขึ้น
ขอบคุณ
เออ
เพราะเพราะอย่างไรคนมองว่าปีนี้เราโตเป็นสาวเต็มตัวแล้ว
จริงเหรอคะหนู
ยี่สิบ
<laughs> ใช่ค่ะก็หนูว่าเป็นที่ด้วยความที่แบบทุกคนอาจจะเห็นหนูมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยนี่ดูโตขึ้นแต่ว่าจริงๆแล้วหนูก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ค่ะก็
คือเรายังไม่รู้สึกว่าเราเป็นสาว
อืมไม่ไม่ขนาดนั้นค่ะเพราะว่าหนูก็แบบยังมีความเป็นเด็กอยู่หนูรู้สึกว่าด้วยแบบเพื่อนแก๊งที่หนูอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรายังแบบเฮ้ย teenage life อะไรอย่างงี้อยู่มากๆค่ะก็ไม่ไม่ได้โตขึ้นขนาดนั้นค่ะ
ก็คือ ยังไม่ twenty
อีกประมาณ ปีหนึ่งค่ะ ถึงจะ twenty เอ้ย กี่เดือนไม่รู้อะค่ะไม่ถึงปี
ไม่กี่เดือนแล้วไม่กี่เดือนแล้ว
Oh my โอเคค่ะ เฮ้ย จะ twenty แล้วอะค่ะ
ตกใจลูก เออเออเออเข้าเลขสองแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็แต่หนูรู้สึกว่าแบบ
<laughs> เจ็บปวดใจมาก เอลลี่รู้สึกยังไงไหมอะ
ก็ แต่หนูรู้สึกตื่นเต้นนะคะหนูรู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าแบบหนูรู้สึกว่าเหมือนแต่ละเลขมันมันไม่ได้
เออเออ
define เราขนาดนั้นนะคะ เหมือนแค่เราแบบจะได้ทำอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะได้ adventure มากขึ้นก็เลยตื่นเต้นมากกว่า
เคยคิดไหมคะว่าตอนอายุยี่สิบปุ๊บเราอยากทำอะไร
เออ
ที่แบบเราตอนเด็กๆไม่ได้ทำ
โอ้ยี่สิบยี่สิบทำอะไรได้บ้างนะคะ
อาจจะทำได้เยอะขึ้น
เออ
ยี่สิบเก้าหนูก็ทาปากแดงแล้วค่ะอ่า
อ่า
<laughs> เป็นเป็น goal ของหนูตอนอายุสิบเก้าอยากทาปากแดงค่ะยี่สิบอาจจะอยากทาปากฟ้าค่ะ ทาปากฟ้า มันจะได้ดูอวกาศอวกาศดีค่ะ
ทำไมอะคะมี
นึกว่าเป็นลูกสาวกระเทย
ค่ะ
พอยี่สิบแล้วจะเป็นลูกสาวกระเทย
มี
<laughs> ได้ค่ะ
มีใครตั้งกฎเกณฑ์เหล่านี้เหรอคะเอลลี่หรือว่าเราเองเป็นคนตั้ง
อ๋อเราเองค่ะคือหนูรู้สึกว่าตอนที่หนูเดบิวต์มาหนูไม่ค่อยแบบว่าหนูไม่ค่อยได้สนุกกับการแต่งหน้าทำผมแต่งตัวอะไรขนาดนั้นนะคะเพราะว่าหนูแบบ insecure กับตัวเองมากๆค่ะว่าเอ้ยเราไม่มั่นใจเราแบบว่าทำอย่างนี้เราจะเข้าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้พอได้อยู่ในวงการมาค่อนข้างสักพักแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ทำงานหลากหลายมากขึ้นมันทำให้หนูแบบมั่นใจมากขึ้นแล้วได้เปลี่ยนลุคไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
อย่าง
ให้มัน
หนู
นี้พอยี่
สมวัยประมาณนี้
อย่างนี้พอยี่สิบแล้วคือเปิดตัวเปิดใจก็คือให้หนุ่มๆเข้ามาจีบได้ไหมไม่รู้
อ่า
<laughs> ก็ถ้าใครอยากติดต่อได้ค่ะ
อ่า
ติดต่องาน
จริงจริงจริงพอพออายุมันพอมาจะยี่สิบแล้ว
<laughs> ค่ะ
คุณแม่ว่ายังไงบ้างกับเรื่
แฟน boyfriend นะลูก boyfriend
อนุญาตหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริง ๆ แม่ไม่ได้แบบว่าดุหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ดุค่ะ แต่ว่าคือเขาแค่แบบว่าอยากให้มันเหมาะสมอะไรเงี้ยค่ะว่าว่าเออเราอยากให้เราเจอคนดีๆมากกว่าแล้วก็อยากให้เราแบบอยู่ในเอ้ยอันนี้เหมาะสมนะอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วส่วนตัวเราเองล่ะคะเราอยาก
อ่ะ
หนูเองเหรอคะ
มีไหม
ก็หนู enjoy กับการเห็นเพื่อนมีแฟนมากกว่า
อ่
อ่า
เหมือนหนูว่าชอบแบบเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรคะแม่สื่อเหรอคะ
า
เออเออ
อ่า
เออแม่
อาหนูชอบเป็นแบบนั้นมากกว่าแบบใช่ค่ะแล้วเวลาแบบไปเที่ยวอะไรเงี้ยหนูก็จะเป็นคนที่แบบว้าอะไรอย่างงี้อยู่แล้ว
ให้คนอื่น
อะไรจริงๆมีเข้ามาบ้างไหมครับ
อืม
ก็ถ้าพูดตรงๆก็มีค่ะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้แบบว่าหนูแค่เห็น ดี เอ็ม เฉยๆแล้วก็ไม่ได้
มันมี sense ยังไงว่าผู้ชายเออคนนี้แบบมาแนวจีบเราหรืออะไรเงี้ยมี sense
แต่หนูหนูจริงๆดูไม่ออกนะคะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าบางคนอาจจะติดต่องานหรือเปล่าเพราะว่าบางทีบางทีหนูรู้สึกว่า
ติดต่องานต้องติดต่อผ่านหนูค่ะลูก
ติดต่องานกับจีบ
ไม่แต่ว่า
ติดต่องานมากกว่า
โบราณกันนะลูก
ไม่เพราะว่าติดต่องานอย่างเงี้ยค่ะเผื่อถ้าแบบโทรไปแล้วแบบมันเป็นวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยแล้วที่พี่ที่ค่ายเขาแบบทำแบบเป็นวันหยุดอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาไม่ได้รับก็เผื่อ ดี เอ็ม มาแล้วแบบมาติดต่องานอะไรอย่างงี้หนูก็เคยเจอนะคะแบบติดต่องาน
ไม่แต่เขาแต่
ใช่
ไม่แต่เขาจะมา
แต่ถ้าเขาจะจีบเราแต่เขาไม่โทรเข้าผ่านค่ายนะเขาต้อง direct หาเราสิ
<laughs> ไม่เผื่อพี่ที่ค่ายไม่รับโทรศัพท์ไงคะ
อ๋อเหรอ
ใช่เผื่อเผื่อแบบว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์แล้วพี่เขาแบบหยุดอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยโทรหาเรา ปีใหม่เลยนะลูก
ใช่หนูว่าหนูว่าเป็นไปได้
เออเหมือน
จริงๆเพราะเราไม่มีเวลาหรือเปล่าไม่ได้ออกสังคมเกินไป
ก็ ใช่อาจจะด้วยค่ะเพราะว่าช่วงนี้มันหลาย project มากๆเลยค่ะแล้วก็แล้วก็แบบเวลาไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ก็จะเที่ยวกับแก๊งเพื่อนที่แบบเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ปหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
อืม
ก็คือแบบไม่ค่อยได้ออกไปเจอใครขนาดนั้นแล้วหนูก็เป็น
ค่ะ
introvert ด้วยอะค่ะหนูชอบแบบเออชอบอยู่คนเดียวเวลาเราออกมางานแบบนี้เราเจอคนเยอะมาก energy เราก็จะพุ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า <clears throat> พอหลังจากนั้นก็จะรู้สึกว่าแบบเออเราอยากนอนพักคนเดียวเราอยากแบบอยู่ในโซนของตัวเอง
อ่า
แอลลี่ค่ะพี่ควรถามหน่อยเอ่อข่าวพี่อาชี
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อ่าหนูเคลียร์หน่อยมาจีบจริงไหมคะลูกอ่ะพูดเลย
ไม่จริงค่ะก็คือเออหนูเห็นข่าวตอนอยู่อเมริกานะคะแล้วก็พอหนูเห็นหนูก็ตกใจมากเพราะว่าหนูไม่เคยได้ยินอะไรเลยแบบเคยได้ยินชื่ออาชิจากแค่พ่อแม่เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น่าจะเคยเจอตอนประมาณอายุสองสามขวบมั้งคะ
สองสามขวบ
ใช่ค่ะก็คือนั่นคือครั้งสุดท้ายที่เจอแล้วก็หลังจากนั้นไม่เคยเจออีกเลยอะค่ะแล้วหนูก็เลยงงมากแล้วก็เลยลองไปดูใน ดี เอ็ม ก็ไม่มีค่ะแล้วก็ไม่มี contact LINE ไม่มีอะไรเลยค่ะ
คำว่าหน้ากากผักหกปีมาออกที่หรือว่าไงบ้าง
อ๋อ ใช่ค่ะก็หน้ากากผักรวมนะคะใช่ค่ะแต่ว่าก็ตกใจเหมือนกันค่ะว่าว่ามาได้ยังไงแต่ว่าเอ่อหนูก็เลยคุยกับทางค่ายแล้วก็คุยกับอาตึ้งด้วยว่าถ้าเกิดว่ามีข่าวแบบนี้อีกที่ไม่ได้เป็นเรื่องจริงอะนะคะที่แบบว่าจะทำให้ชื่อเสียงหนูเสื่อมเสียหรือว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะต้องดำเนินเอ่อทางการคดี
กฎหมาย
กฎหมายกฎหมายการการคดีเฮ้ยอะไรอะคะ
เออดำเนินการตามกฎหมาย
ดำเนินตามกฎหมายใช่ค่ะ
มันกระทบ
เออ
ไม่ไม่ได้กระทบเลยค่ะคือหนูแค่รู้สึกว่าเอ่อไม่อยากให้คนเข้าใจผิดเลยค่ะแต่ว่าเอ่อมันก็ไม่ใช่เรื่องของหนูด้วยหนูไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลยแล้วก็ไม่ได้รู้จักใครเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรมาก
คุณแม่ว่าไงบ้างคะคุณแม่เป็นห่วงไหมคุณแม่ก็แบบ
ไม่ไม่ไม่ได้เป็นห่วงอะไรเลยค่ะเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าแบบเรื่องมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแค่แบบโอ้โอเคแค่นั้นเลยค่ะ
ได้คุยกับอาชีไหมคะ
ไม่ไม่ได้คุยเลยค่ะเพราะว่าแบบไม่ไม่ได้รู้จักกันอะไรอย่างงี้ใช่
ที่ที่มันกระทบนี่คือมาจากคอมเมนต์ด้วยไหมคะ
จริงๆคอมเมนต์ที่หนูเห็นไม่มีไม่มีลบเลย
ยังไม่มี
แบบสำหรับหนูเพราะว่าเพราะว่าเหมือนคนก็น่าจะไม่ได้เชื่อขนาดนั้นว่ามันเกิดขึ้นเพราะว่าด้วยความที่อยู่ดีๆชื่อหนูก็โยงเข้ามาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนเรื่องมันก็ไม่ค่อย make sense เท่าไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เลยหนูก็เลยแบบชิลมากๆค่ะ
สรุปก็คือพี่อาชีไม่ได้จีบ
ไม่เคยไม่เคยจีบค่ะแล้วก็ไม่เคยคุยกันด้วยแล้วก็ไม่มี LINE ไม่มี contact อะไรเลยค่ะ
สิ่งสิ่งที่กังวลก็คือกลัวคนจะเข้าใจผิดคิดว่าเราเข้าไปทำให้เขา
เป็นมือที่สาม
ใช่ค่ะแค่แค่กลัวเรื่องนั้นค่ะเพราะว่าหนูแบบว่าเป็นคนที่ไม่โอเคเรื่องอะไรแบบนั้นอยู่แล้วค่ะแล้วก็ไม่จะไม่มีวันทำอะไรแบบนั้นเลยค่ะใช่ก็หนูว่าเป็นเรื่องของ relationship คนอื่นมากกว่า
มันดูเป็นดราม่าที่แรงที่สุดที่ที่อาลีเจอ
ที่เคยเจอใช่ไหมคะเฮ้ยหนูว่าหนูเคยเจอหนักกว่านี้แบบว่าเพราะว่าเรื่องนี้คือพอมันแบบไม่จริงแล้วหนูไม่เกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบโอ้ it's okay เพราะว่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะมาพูดว่าแบบเออเราไม่เกี่ยวนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหนูว่าเรื่องแบบว่า <clears throat> อื่นๆอย่างเช่นเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันกระทบหนูมากกว่าเพราะว่าเราแบบคาดหวังกับเรื่องนั้นมากกว่า
แสดงว่าหลังจากตอนเด็กๆกับพี่อาชีก็ยังไม่เคยโคจรมาเจอกันเลย
ยังไม่เคยเลยค่ะใช่ไม่มี mutual friend ด้วยค่ะเหมือนแบบว่าตอนเด็กๆแค่เคยเจอแบบที่งานสยามโอเชียนเวิลด์อะไรสักอย่างหรือเปล่าแต่เหมือนเปิดสยามโอเชียนเวิลด์อะค่ะใช่มันนานมากเลยค่ะ
คือคนอาจจะคิดว่าเป็นลูกดาราน่าจะสนิทกัน
ใช่ อาใช่อาจจะเป็นแบบนั้นค่ะแต่ว่าก็ไม่รู้จักกันเลยค่ะ
เออเออเออ
หนูหนูไม่ได้สนิทหนูไม่ได้สนิทกับลูกดาราทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือหนูโสด
เออใช่ๆๆหนูไม่ได้สนิทกับทุกคนหนูก็คือหนูอะเป็นคนที่ไม่ได้มีเพื่อนเยอะขนาดนั้นค่ะคนอาจจะเข้าใจว่าหนูเพื่อนเยอะแต่ว่าจริงๆแล้วหนูก็
ทำแต่งาน
รับคนได้เลยค่ะว่าหนูไม่กล้าคุยกับคนขนาดนั้นค่ะ
โสดเนาะตอนนี้โสด
โสดแต่ไม่เหงานะ
ใช่เพราะว่าหนูชอบตัวเอง
เออ
<laughs>
อ่าปล่อยผู้สาวไปอ่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะแอลลี่เดี๋ยว insert นิดนึงค่ะ
ปล่อยผู้สาวไปเออ
อาลี่มองกล้องพี่หน่อยนะคะหนึ่งสองสามอีกทีนะคะหนึ่งสองสาม
อ่ะแอลลี่ก็นี่จ้าแอลลี่แอลลี่ก็นี่จ้าแอลลี่ก็นี่ค่ะ
อลิมานะหนึ่งสองหนึ่งสอง
แอลลี่ฝั่งนี้ด้วยนะ
พี่ขอแนวตั้งนะ
ปัง
กล้องนี้ด้วยครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
ลูก พี่ด้วยค่ะ แป๊บนึงนะ
เอลลี่กล้องนี้หน่อยค่ะหนึ่งสองเอลลี่กล้องนี้หน่อยค่ะหนึ่ง
อาลีจ๋าขอ love love กล้องพี่หน่อยโอเคหนึ่งสองสามอีกทีหนึ่งค่ะหนึ่งสองสาม
มาตามออกกล้องนาวีหน่อยค่ะ